สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองของวันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันอังพฤหัสนะคะ เอฟ ซี แม่เพนก็จะได้ มานำเสนอแนวทางฮานอยเจ็ดสำนักให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ อย่าลืมถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบของเจ็ดสำนักนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆสำนักด้วยเด้อเนาะค่ะ อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งผล ฮานอยวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบห้าเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ เอฟ ซี นอยพิเศษบนออกสามศูนย์หนึ่งล่างออกสามสี่นอยปกติบนออกสองแปดหกล่างออกสามหกนอย วี ไอ พี บนออกเก้าสี่หนึ่งล่างออกหกแปดนะคะ ค่ะ กลับมาเบิ่งค่ะ วันนี้ของเขาฝากมานอยแยกนะคะ นอยพิเศษให้มาบ่เข้านะคะ นอยปกติวิ่งลูดเข้าที่แปด จับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะนอย วี ไอ พี ให้ห้ากับหกก็ บ่เข้านะคะ เอฟ ซี ของเขาฝากมาหลุดอีกแล้วเนาะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกให้เมื่อวานนี้วิ่งลูดพิเศษเข้าที่สามเนาะค่ะ แล้วก็นอยปกติวิ่งลูดเข้าที่สามคือกันเนาะ เสียดายค่ะเนี่ยสลับกันเนาะ ส่วน ฮานอย วี ไอ พี สามกับหกก็เข้าที่หกนะคะ จับคู่เข้าที่หกแปดนะคะ เอฟ ซี ตรงๆค่ะ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ศูนย์กับเก้ามาที่ศูนย์จับคู่บ่เข้านะคะ สุดใจพารวยเมื่อวานนี้เก้าเม็ดเดียวหลุดนะคะ จับคู่ก็บ่เข้านะคะ ส่วนของแม่ลิ้วเจ็ดกับแปดมาที่แปดอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของอาจารย์สวัยเก้ากับห้าก็หลุดนะคะ เมื่อวานนี้บ่มาเนาะ ตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้แตกสามนอยนะคะฮานอยรวมตาเนาะแตกทั้งสามฮานอยนอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี เออ แมนอยู่บ่แมนเนาะเพราะว่าหกแปดแปดหกออกสองน้อยเนาะ นอยปกติเด้งบนล่างนะคะ เอฟ ซี ของตาค่ะ อ่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้เก้ากับศูนย์เมื่อวานนี้มาที่ศูนย์อยู่แต่ว่าจับคู่บ่เขานะคะอู้เขาอยู่เนาะแปดหกหกแปดโอ้แม่เพ่นกระตาไล่แล้ว แปดหกหกแปดเข้าทั้งสองนอยเนาะ นี่ค่ะแปดหกเข้านอยปกติบนตรงตรงหกแปดเข้านอย วี ไอ พี ล่างนะคะ เนาะ ได้แล้วผลงานของเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก กันต่อเลยเนาะ เจ้าแรกฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดที่ สาม กับ หก วันนี้นะคะ จับคู่ที่ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด และ หก เก้า นะคะ ของตาปากน้ำโพฮานอยรวมจ้า ส่วนเมื่อวานนี้ ตาทำผลงานออกมาได้ดีมากเลย ทั้งสามฮานอยแล้วก็เด้งบนล่างน้อยปกตินะคะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้เอาใหม่เนาะหลังจากที่ตากะเขาแน่บ่เขาแน่ผ่านมาเมื่อวานนี้จัดหนักเลยเนาะ วันนี้จัดหนักอีกเด้อเนาะค่ะสามกับหกอีกแล้วค่ะ วันนี้จับคู่ที่ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด และ หก เก้า นะคะ ได้แล้วเนาะของตาปากน้ำโพค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรูดแปดตัวเดียวนะคะ ฮานอยรวม จับคู่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ วิ่งรูดแปดตัวเดียวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เก้าตัวเดียวหลุดเนาะ วันนี้ให้แปดตัวเดียว จับคู่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง และ เก้า สาม เก้า สี่ ค่ะ เอฟ ซี ได้และแคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ แคปหน้าจอได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ค่ะ อาจารย์ต้อยเพิ่นให้มาวิ่งรูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งนะคะ จับคู่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ และ ศูนย์ หก นะคะ ถ้าผู้ใดเนาะ ได้ อ่า หมานเฮงปังจากอาจารย์ต้อยเนาะอยากจะ แบ่งปันค่าสมุดปากกาเนาะน้ำใจให้กับอาจารย์ต้อย ตามนี้ได้เลยเด้อจ้าเนาะ ธกสค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สี่ สี่ หก สี่ เนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาค่ะ ส่วนเลขวันนี้ตัวเลขวันนี้อาจารย์ต้อยได้มาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องก็คือ วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งจับคู่ที่หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด หกศูนย์และศูนย์หกนะคะ ค่ะส่วนเมื่อวานนี้เนาะเด้งสองนอยค่ะแปดหกตรงๆและหกแปดก็ตรงๆเนาะนอยปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี ไปต่อกันเลยค่ะ ของอาจารย์สวัยวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดหก วันนี้อาจารย์สวัยเพิ่นมักเลขติดหนึ่งนะคะเนาะก็เลยเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งและเจ็ดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ฮานอยรวมอาจารย์สวัยค่ะ ถ้าผู้ใดมักหนึ่งคืออาจารย์สวัยให้รูดหนึ่งไปเลยเด้อค่ะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเพิ่นว่าบ่แม่นเลขสูตรเลขที่เพิ่นมักในใจผู้ใดมักก็ตามนำเพิ่นบ่มักก็ผ่านได้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้เก้ากับห้าเนาะเลขสูตรหลุดค่ะบ่เข้ามื้อนี้ให้มาศูนย์กับเจ็ดจับคู่ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าและเจ็ดหก ผู้ใดมักหนึ่งรูดหนึ่งไปเลยเด้อมื้อนี้เนาะของอาจารย์สวัยค่ะอ่ะ ได้แล้วแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดแล้วก็ ของอาจารย์สวัยนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อนะคะ เอฟ ซี ส่วนผู้ใดอยากจะแบ่งปันเนาะน้ำใจให้กับอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะตามนี้เลยนะคะ ไปต่อค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะแม่ลิ้วให้มาวันนี้วิ่งลูดที่หกกับห้า ชุดเน้นห้าสี่ห้าเออ ชุดเน้นห้าสี่หกหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าเก้าศูนย์ชุดรองสามสามสาม สามสามห้าสามและห้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เว้าแล้วก็จะเว้ารั่วยาวไปเลยเนาะเช่นกันได้ อ่ะส่วนเมื่อวานนี้เจ็ดกับแปดให้มาเนาะวิ่งลูดเข้าที่แปดแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนวันนี้หกกับห้า ชุดเน้นห้าสี่หกหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าเก้าศูนย์ชุดรองสามสามห้าสามและห้าหนึ่งนะคะ มาค่ะมาต่อของพ่อเกลี้ยง วิ่งลูดหกกับเจ็ดค่ะวันนี้ชุดเน้นหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าชุดรองแปดเก้าและศูนย์เก้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อก็ให้ศูนย์กับเก้ามาอยู่ศูนย์แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ เนาะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดหกกับเจ็ดชุดเน้นหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าชุดรองชุดรองวันนี้แปดเก้าและศูนย์เก้านะคะ อ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฮานอยรวมแม่ลิ้วและพ่อเกลียงวันที่ยี่สิบหกวันนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเอาแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันต่อเลยเนาะ แคปหน้าจอค่ะคลิปต่อไปแม่เพนจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ เนาะ อ่ะตามนี้ค่ะ มาเบิ่งเอาตัวเลขฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะเจ้าแรกก็คือเขาฝากมาวันนี้ให้มานอยพิเศษรูดที่แปดกับเก้า จับคู่แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามชุดสามตัวแปดเก้าสามและเก้าแปดสองฮานอยปกติให้เจ็ดแปดให้เจ็ดกับแปดเนาะจับคู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม ชุดสามตัวเจ็ดแปดสามและแปดเจ็ดสอง ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้สองกับสามจับคู่ที่สองสอง สองสาม สามสองและสามสามชุดสามตัวสองสามสามและสามสองสองนะคะ ของเมื่อวานนี้ วิ่งลูดเข้าสองนอยจับคู่บอกเข้านะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้ว มาต่อของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้ตาให้มานอยพิเศษค่ะรูดสามกับหกจับคู่สามหนึ่ง สามสี่ หกหนึ่ง หกสี่ชุดสามตัวสามหกสี่และหกสามหนึ่งส่วนฮานอยปกติหกกับเก้าจับคู่ที่หกสี่ หกเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ดชุดสามตัวหกเก้าเจ็ดและเก้าหกเจ็ด ส่วนฮานอยปกติวันนี้ให้เจ็ดกับศูนย์ โอ้ยเขียนผิดค่ะ เอฟ ซี ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เป็นน้อยนะนะนะ เป็นอย่างกันลงลงลืมลืม วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี วี ไอ พี นะคะไม่ใช่ปกตินะคะ เจ็ดกับศูนย์จับคู่ที่เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดและศูนย์หนึ่งชุดสามตัวเจ็ดศูนย์หนึ่งและศูนย์เจ็ดแปดนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาทำผลงานออกมาได้สามนอยวิ่งลูดเนาะ วิ่งลูดเข้าทั้งสามนอยแต่ว่าจับคู่ให้เข้านอยสุดท้ายนะคะหกแปดเนาะหกแปดตรงตรงล่างของนอย วี ไอ พี นะคะ นะคะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยแม่เพนขออวยพรให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนค่ะ เนาะ ขอให้วาจาเป็นศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกคนเด้อเนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะ ได้มาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะเอารัฐบาลไทยมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะ ให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ไปเบิ่งกันค่ะ